โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในเกม GTA San Serve FiveZ City นั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีสมัครเข้าเล่นเซิร์ฟ FiveZ City นะครับผมว่าทำยังไงอะไรนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็มาดูวิธีสมัครกันนะครับผมว่าทำยังไง และนี่ก็คือหน้าล็อกอินเกมนะครับผมก็ให้กดตกลงไปแล้วก็กดยอมรับนะฮะแล้วก็กดสมัครด้านขวามือเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็คือ หน้าการสมัครนะครับ อันแรกก็คือชื่อ account นะครับผม ก็ให้ใส่ไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือชื่อ account ขออนุญาตใส่แป๊บนึง โอเค ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมชื่อ account แล้วก็ให้ใส่รหัสเลยนะครับผมอันต่อไปก็ใส่ไปเลยนะครับผม รหัสแล้วก็ชื่อ account เนี่ยก็คือแบบต้องจำให้ได้เลยนะครับถ้าจำไม่ได้ก็คือแบบไม่สามารถเข้า ID ได้เลยนะครับผมก็แบบ จดไว้เลยนะครับ ให้จดไว้ดีๆเลยนะ โอเค แล้วก็ใส่ password confirm ไปนะครับผม นี่แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็เลือกเพศนะครับผมจะมีเพศชายหญิงนะครับ ผมก็จะเลือกเพศชาย แล้วก็อันนี้คือตั้งชื่อในเกมนะครับผมชื่อที่จะแสดงในเกมนะครับ ผมแนะนำนะให้ตั้งให้ไม่ให้เหมือนแบบ ตั้งชื่อ account นะครับ ตั้งยังไงก็ได้นะครับผมหรือจะตั้งเหมือนชื่อ account ก็ได้ตามใจคุณเลยเมื่อตั้งเสร็จก็กดตกลงไปเลยนะครับผมโอเค เมื่อกดตกลงแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับผมหน้าล็อกอิน แล้วก็ใส่เป็นชื่อนะครับผมชื่อไอตรงที่เราสมัครอะครับตรงไอตรงเนี้ยเห็นไหมที่เราตั้งไปอะเราต้องใส่ให้เหมือนกันเลย นะฮะ โอเคก็ใส่ไปนะครับผมแล้วก็ password ก็ใส่เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่เหมือนที่เราตั้งไปเลยนะครับผมแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับผม แต่นี่เรายังเข้าเล่นไม่ได้นะครับ เราต้องแบบ อะไรนะยืนยันเบอร์ก่อนนะครับผม ก็เหมือนแบบรับ whitelist นั่นแหละนะ แล้วก็กดออกเกมไปเลยนะครับผมเข้าเฟซนะครับ แล้วก็ค้นหาไปเลยนะครับว่า GTA FiveZ City นะครับผมนี่นะครับผมหน้าเพจของ GTA FiveZ City นะครับผม เราก็ทักเขาไปเลยนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เขียนชื่อ Account ID นะครับ ที่เราใส่ไอ้ตรงสมัครนั่นแหละนะฮะ ไม่ใช่ชื่อในเกมนะ เราก็ใส่ไปเลยชื่อ Account ที่เราสมัครไปไอ้ตรงที่สมัครนั่นแหละนะฮะ ส่วนอันที่2ก็คือรหัสนะครับผม รหัสที่เราตั้งนั่นเองนะฮะ ตั้งไอ้ตรงนั่นแหละ ไอ้ตรงสมัคร Account อะ ไอ้ตรงนั่นแหละ แล้วก็ใส่ไปเลย อันที่3ก็คือรหัสใหม่นะฮะ ก็คือสมมุติว่าไอ้ตรงที่เรา ตั้งรหัสอะ เราตั้งผิดนะฮะ เราก็จะสามารถตั้งใหม่ตรงนี้ได้นะครับ หรือจะไม่ตั้งก็ได้นะ หรือเราก็จะใส่แบบเดิมไปเลยก็ได้นะครับผม อันต่อไปก็คือรหัส ATM ในเกมนะครับ ถ้าคุณได้สมัครแล้วเนี่ย คุณก็ส่งให้เขาไปเลย หรือถ้าคุณแบบเป็นเด็กใหม่อ่ะ แบบเพิ่งเข้ามาไม่ใช่เพิ่งเข้าดิ เพิ่งสมัครใหม่ๆเนี่ย คุณก็พิมพ์บอกเขาไปเลยนะครับว่ายังไม่มี เอ้ย ไม่ใช่ยังไม่มีเดี๋ยวยังไม่ได้สมัคร แล้วก็อันต่อไปก็คือเบอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นั่นเอง คุณก็ใส่เป็นเบอร์ตัวเองไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอแอดมินตอบเลยนะครับ